ใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ
เปิดลำดับแรกโดยสาวแหล่บ้านนามาเลยนะสำหรับคณะที่2ของเราหมู่ที่3และหมู่ที่6
แม่ ลูกหลานตำบลสาวแห น้องใหม่น้องแทน น้องอะไรบ้าง แต่งตัวสวยแล้วจำมาไม่ได้เลย เอาละค่ะ งัดกันมาสู้กับขบวนที่หนึ่งค่ะสำหรับขบวนที่สอง แหมรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นวัยกระต่องนะคะ ตอนนี้เหลือบมองไปเห็นท่านคุณนายผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3คุณแม่รันจวนนะคะ นอกจากจะทำอาหารอร่อยวันนี้ยังฟ้อนสวยอีกด้วย
ที่ว่าเรื่องบุญบั้งไฟ ตามสมัยที่มาแต่ก่อน เรื่องมันย้อนมาแต่โบราณ ได้สืบสานมาทุกเมื่อนี้ ยังได้มีเป็นเรื่องเป็นราว เป็นตำนานพระแดงนางไอ หากบ่ได้สมดังใจหมาย ทั้งทลายบ้านเมืองหลบลม ฝนฟ้านั้นบ่หลวงลงดิน ย้อนชาวเมืองจีนเลือกกลาปอกดอน เลยเดือดร้อนไปทั่วธานี จังได้มีบนบังไฟใหญ่ เพื่อขอให้เทพไทยเบื้องบน ลูกหลานทุกคนได้มีน้ำใจ บันดาลให้ฝนตกลงมา ให้ชาวนายิ้มใจสมชื่น พี่น้องดาเดินมาตุ้มมาโห มาเชิญชมบนบังไฟใหญ่ ได้มาหอมมาฝนมารำ ให้มีความสุขอยู่ดีกันทั่ว บังไฟ ในตัวได้เอามาหอม มาประโลมความสุขสมชื่น พี่น้องตาเดินมาตุ้มมาหอม มาเชิญชมบนบังไฟใหญ่ ขอท่านได้อยู่สุขสำบาย ลูกหลานทั้งหลายขอลาไปก่อน ที่นาจึงย้อนกลับกล่าวขึ้นมา สาธุสา ขอลาไปก่อน
โอ้มีการจอบบอนพร้อมเอ้าวัน ฮะได้ปลาคอใหญ่บ่นี่ ปลาคอใหญ่บ่ งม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 พอใหญ่ พอใหญ่หรือคอน้อย ได้ไปได้ไป โอ้ปลาคอน้อยปลาคอน้อยโอ้ได้ละปลาคอน้อย อ่ะวานอีกแล้วคอใหญ่หรือคอน้อยเนาะท่านอ่ะเอางมงม ยังท่านพอ ระวังกันปลากระแยงกักมือเด้อโอ้โหคุ้มแล้วยังเป็นปลาคอน้อยคือเก่าบอก โอ้ปลาคือบอนดูแต่นอกบ้าน โอ้ไปงุ้มปลาน้ำพอใหญ่แล้วซะบ่เนี่ยหมานกักหมานแน่ อ๋อ มีอีกคณะหนึ่งนี่หาไปยังมาเป็นบักเผาว่าการเผาอ่ะการเผาก็ใหญ่แท้ <laughs> โอ้ยน้อยบักเผาวัดน้อยการเผาวัดใหญ่บนน่ะ ด้านหลังก็มีทั้ง ไหคำ ไหเงิน <laughs> แล้วก็ไหผีว่าสั่น นี่นะครับเป็นการสร้างสีสันให้กับคณะ ฟ้อนคณะที่2หมู่ที่3กับหมู่ที่6นะครับการฟ้อนก็สวยงาม มีผู้ใดหูพ่อนอนเขียวๆกับแดงๆที่มันหาบอยู่ มันเอิ้นว่าอีหยัง ก็หูจักผู้ใดหูจักก็ มาบอกพิธีกรเนี่ยเด้อบ่หูอีหลีมันคืออีหยัง
ปาโถยายเก่าก็เป็นผู้ตาหักแต่บัดนี้มื้อนี้ แสดงว่าแต่สมัยเป็นสาวสำน้อยนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ผู้ตาหักปานนี้
นี่นะครับเป็นวิถีชีวิตของทางภาคอีสานนะครับ มีทั้งเกี่ยวข้าวมีการหากินมีสวิงมีแย่ไข่มดแดงด้วยคนนะหมานบ่หมานบ่โอ้ได้แต่แม่เป่งว่าสันเอาห้างไหมห้างไหม ระวังมดแดงกัดเด้อแดงกัด อ่ะ เอาไหมเอาเงี้ย อย่าไปลักต้อยบักม่วงเขาเด้ออีหล่ะ
ได้ไข่มดแดงไปแกงใส่เห็ดใส่หยังน้อบัดนี้เนาะคือสิมาเป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวมองไปเห็นพี่สุพรรณีบุญชมนะคะสอบต.หมู่ที่3นะคะแหมวันนี้พาน้องๆฟ้อนได้สวยงามมากค่ะ และคณะกองยาวที่ท่านได้รับชมอยู่นี้นะคะก็เป็นคณะกองยาวของหมู่ที่3แล้วก็หมู่ที่6นะคะนำโดยท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์อักษรนะคะแล้วก็ท่านวิรัตศรีปัญญานะคะ
อ้าวพ่อใหญ่เราไปจอบบ่อนอีกแล้วเมื่อนี้ยังได้แต่ปลาขน้อยโตเขียวๆอยู่ว่าซั่นสิมีปลาขใหญ่โตแดงๆบ่เนาะว่าซั่น เอาพ่อใหญ่ห่างแหถ่าไปก่อนหามีปลาขใหญ่โตแดงๆออกมาว่าเด้อ
สงสัยดีว่านแหได้ปลาแล้วไม่เห็ดปลาแดก เห็นหาบไผ่หาบไผ่ แต่เห็นเขียนว่าอะไรนั่น ไหผีแต่ว่าเป็นตะยานแต่บัดนี้
ปลาคอใหญ่บ่ปลาคอใหญ่ว่านั่น ปลาคอใหญ่โตเท่าๆสิมีบ่เท่าๆหม่วง
โอ้โหสนุกสนานมากนะคะวันนี้แต่ละขบวนนะคะงัดไม้เด็ดออกมาโชว์กันอันนี้ภาคบังไฟกับปานภาคมวยเอาโหลด ไม่ได้ยินเสียงตัวเองภาคต้องพูดแข่งกับกลองยาว
นั่นปลาคอใหญ่มาอีกแล้วเอาพ่อใหญ่ เห่าเลยเด้อเห่าเลยโคไปก่อนเห่าวานนี้ เสียงปรบมือดังๆให้กับคณะหมู่ที่3และหมู่ที่6ยังไม่จบเด้
แหมจังหวะกลองยาวนี่มันเร้าใจจริงๆนะคะตอนนี้พิธีกรนั่งไม่ติดแล้วนะคะ เป็นไปได้ก็อยากไปฟ้อนอยู่น้ำเพลินปุ่นแล้วนี่
เอาพอขอใหญ่มาอีกแล้ว เอางมงมงมพอใหญ่เอาเด็กข้อใส่ขีดตมกัน เออหักข้อบาทเนี่ยบ่พลาดแท้
โอ้โหมันจริงๆสำหรับขบวนกลองยาวบ้านหนองแคนเจริญสุขของเราในวันนี้พ่อสมศักดิ์เทียมคำนะคะท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์อักษร คุณพ่อหลายๆท่านแล้วก็น้องเบลนะคะลูกท่านผู้ใหญ่วิรัตศรีปัญญาเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ
ยาวกันต่อนะครับ โอ้มีทั้งไหเงินไหทำแล้วก็ไหผี
สนุกสนานด้วยกันค่ะ โอ้โห เหมือนซ้อมก่อนคืนนี้เลยนะคะเนี่ย ชะ ชะชะ
ภาษาอายุควันตา
โอ้โห หมวดหลายท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์
อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มาน้องทำตาเป็นสิบ
ตอนนี้พิธีกรเต้นไปด้วยแล้วค่ะ
น้องเอ๋ยสามเสมาสามเสมาทำไมยังสวย